สำหรับคนที่เกิดความสงสัยนะคะว่า เราจะไปซื้อบ้านหลังแรกเนี่ยเราควรจะจองก่อน หรือไปยื่นกู้ก่อนดีนะคะคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับคนที่อยากซื้อบ้านหลังแรกนะคะเกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ยเราจะไปซื้อบ้านเนี่ยเราจะจองบ้านก่อนดีไหมหรือว่าเราจะต้องยื่นกู้บ้านก่อนดีไหมนะคะมันก็สามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยนะคะว่า เราสามารถยื่นจองได้ก่อนก็ได้ในกรณีที่เราไปเจอบ้านแล้วเราถูกใจ และกำลังทรัพย์เราคิดว่าเรากู้ได้ เรามีความสามารถกู้ได้เราก็สามารถจองได้เลยนะคะเพื่อที่จะล็อกหลังว่าเราต้องการหลังนี้นะในราคาหรือโปรโมชั่นที่โครงการเขาแนะนำมาเราประมาณนี้เราก็สามารถจองได้เลยนะคะและหลังจากจองแล้วเนี่ยเราก็ค่อยทำเรื่องเดินเอกสารในการที่จะยื่นกู้ธนาคารนะคะว่าเราจะกู้มาเพื่อซื้อบ้านหลังที่เราจองเนี่ยในราคาเท่านี้เนี่ย ในกรณีที่เราจองทันทีเลยเนี่ยหนึ่งคือเราชอบบ้านมากและสองมีจำนวนจำกัดและเรารู้สึกว่าเป็นโครงการที่ขายดีมากและช้าไม่ได้แล้วเราต้องการบ้านหลังนี้ในตำแหน่งนี้เราก็สามารถจองได้เลยและ3ก็คือว่าเรารู้ความสามารถของเราว่าเราสามารถกู้ได้และเครดิตเราดีพอที่จะกู้ซื้อได้เลยเนี่ย เราก็สามารถจองก่อนได้เลยนะคะและข้อที่2ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่จองเราไปยื่นกู้เลยได้ไหมก็สามารถยื่นได้เลยนะคะเพราะว่า ในกรณีที่เราเจอบ้านแล้วแล้วเราไม่รู้ว่าความสามารถหรือกำลังของเราว่าเวลาเราไปยื่นกู้บ้านเนี่ยราคาประมาณนี้เนี่ยเครดิตของเราสามารถกู้ซื้อได้เท่าจำนวนบ้านหลังหรือว่าเท่าราคาบ้านหลังนี้หรือไม่ เราก็สามารถรวบรวมเอกสารเพื่อจะยื่นธนาคารว่าเราต้องการที่จะกู้ซื้อบ้านหลังนี้ในราคาประมาณนี้เนี่ยกำลังความรู้หรือกำลังเงินของเราหรือกำลังเครดิตของเราเนี่ย หรือเงินเดือนของเราเนี่ยสามารถกู้ได้ประมาณไหนเท่ากับราคาบ้านไหมนะคะเราก็สามารถไปยื่นกู้ก่อนได้เราก็ต้องเตรียมเอกสารการยื่นกู้ต่างๆอย่างเช่นเอกสารเกี่ยวกับตัวเราผู้กู้และเอกสารเกี่ยวกับทรัพย์ที่เราจะกู้ซื้อนะคะว่าต้องมีอะไรบ้างนะคะธนาคารเขาจะแจ้งเราว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างในการกู้นะคะ และ3ก็คือ กู้ ยื่นจองพร้อมยื่นกู้ไปเลยโครงการเขาจะยื่นเอกสารให้เราทีเดียวเลยนะคะอันนี้ก็สามารถทำได้ในกรณีที่โครงการสามารถเดินเรื่องดำเนินเรื่องยื่นกู้ให้เราได้เลยและก็มีข้อ ว่าถ้าเกิดกู้ไม่ผ่านก็สามารถคืนเงินจองก็เราก็สามารถทำได้เลยยื่นจองพร้อมยื่นกู้ได้เลยนะคะอย่างโครงการบ้าน Atipa เองก็สามารถจองแล้วก็ยื่นกู้กับโครงการได้เลยเพราะว่าโครงการจะเดินเอกสารยื่นกู้ให้ฟรีนะคะถ้า ลูกค้าไม่มั่นใจก็สามารถเอาเอกสารมา pre-approve หรือว่ามาให้ฝ่ายขายของโครงการดูให้ก่อนว่าเราสามารถกู้ได้เท่าไหร่และเครดิตของเราติดปัญหาอะไรไหมเนี่ยสามารถมาคุยแล้วก็ยื่นจองได้นะคะถ้าเกิดในกรณีกู้ไม่ผ่านโครงการก็จะยื่น คืนเงินจองให้นะคะแต่ค่าจองแล้วเดินเรื่องแล้วก็ลูกค้าก็รอรับโอนบ้านได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีข้อสงสัยว่าเราจะจองก่อนกู้ไหมหรือว่ากู้ก่อนจองก็ ความรู้ประมาณนี้ก็สามารถกดติดตามกดเพจบ้านอธิภาได้นะคะในกรณีที่คนอยากได้บ้านแต่ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะซื้อได้ประมาณไหนก็มาปรึกษาฝ่ายขายโครงการหรือว่าเตรียมเอกสารมาคุยกันได้นะคะเราจะให้คำปรึกษาในเรื่องของการยื่นกู้ธนาคารและก็ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับบ้านนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะกดติดตามได้ค่ะเพจบ้านอธิภานะคะ